เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาที่ตักก่อน
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหมายบ่อทรายครับ จังหวัดอ่างทองครับ ตำบลไผ่ดำพัฒนาครับ เป็นบ่อทรายครับ บ่อขุด วันนี้เพื่อนนักตกปลาไม่ค่อยเยอะครับ หัวบ่อก็มีอยู่2เจ้าครับ วันนี้มาลงช่วงท้ายบ่อครับ ช่วงท้ายบ่อไม่มีใครลงครับ เพราะว่านาๆทอดแหกัน วันนี้ก็บรรยากาศฟ้าปิดครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ขออย่างเดียวครับ ฝนอย่าเพิ่งตก วันนี้ลงเบ็ดทั้งหมด7คันครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าปลาตัวแรกจะเป็นปลาอะไรครับสำหรับบ่อทราย จังหวัดอ่างทอง ตามลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบ7คันแล้วครับ เมื่อกี้ก็มีน้าเจ้าของบ่อครับ เสื้อเหลือง เขามาบอกถ้าตกได้ก็ต้องเก็บขยะให้สะอาดครับ เขาอนุญาตให้ตก แล้วก็น้าเขาบอกว่าแบ่งเป็นโซนครับ ช่วงฝั่งเนี้ยเป็นของไอ้ตกตะกร้อหน้าดินครับ แต่ช่วงอีกฝั่งหนึ่งน้าเขาบอกว่าให้พวกลงขายเขาลงแบ่งเป็นโซนครับ น้าบอกแบ่งกันหากิน แต่น้าเขาเน้นย้ำเรื่องขยะครับ ต้องเก็บขยะ เมื่อกี้ลงไปชุดแรกก็ปลาเล็กครับ ปลาเล็กเข้า พวกปลาตะโกก ปลาสร้อย อากาศปิดครับ เดี๋ยวรอแดดออกหน่อย เดี๋ยวเรามาตามลุ้นปลานิลกัน วันนี้ก็ไอ้ซนมาด้วยครับ ดูหน้ามันครับ มาถึงเล่นเลย ดิกสำหรับเหยื่อครับ วันนี้เป็นลำโบมครับ ผสมไม่ต้องเยอะนะครับค่อยๆผสมเอาถ้าผสม ไว้เยอะเดี๋ยวมันจะกลิ่นไม่ค่อยดีครับ เวลามันโดนความร้อน ใส่ น้ำให้พอดีนิ่มๆครับวันนี้ตกบ่อทราย ปั้นเหยื่อให้ออกนิ่มให้มันฟุ้งหน่อย ได้แล้วครับ ตะกร้อก็ตะกร้อ2 เซนครับ เบ็ดจินุ 0.8 เม็ดโฟมเล็กครับเม็ดโฟมยาใหญ่เกินไป ใส่กาว่าตัวเบ็ดนอนพื้นครับ ลูกแรกก็ปั้นใหญ่หน่อยครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆลดขนาดลงเท่ากับลูกปิงปองครับ หรือลูกไข่ไก่ก็ได้ เม็ดโฟมแปะตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งปล่อยลอย เป็นบ่อทรายครับน้ำไม่ไหล แค่นี้ครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วครับ ผ่านไป2 ชั่วโมงครับ ส่วนมากจะเป็น กระมังครับ ตะโกก ตะเพียนแล้วก็ขยง ปลานิลยังหาไม่เจอเลยครับปลานิล ลงคันเมื่อเช้าก็ 9 โมงครับ อากาศก็ครึ้มครับเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดด เดี๋ยวตามล่าหาปลานิล ช่วงบ่ายจะเจอหรือเปล่า กำมังครับไซส์เริ่มดีขึ้นมาหน่อย ดึงคันโน้มเลยครับ อะไรไม่รู้ครับดึงคันโน้มเลย อุ้ยนี่เดี๋ยวค่อยๆเอาขึ้นมา เอ้ยหลุด <laughs> โอ้โห
เออได้สวยเลย
นินมาเข้าช่วงบ่ายครับ ใสกำลังได้เลยครับใสสวย ดิก
เอาดูโปรไฟล์ กำลังเข้า
โอ้โห ใสกำลังดีครับไซนี่ จับปากมันนะ โอเค กำมังครับ มาแพ็คคู่เลย กิกกี้ครับมันร้อนลงน้ำ ตามมาด้วยครับ ตามมาก็ร้อนลงแช่น้ำ ปลานิลแต้มแรกมากินช่วงบ่ายครับ ช่วงประมาณบ่ายโมง ปลาจะเงียบๆหน่อยครับ ปลาไซส์ใหญ่ จะมีแต่พวกไซส์เล็กๆครับ โอ้ กินแพ็คคู่เลยครับ อุ้ย เดี๋ยวออกจากที่ตักให้ดูครับต่อไปก่อน โอ้ย <laughs> ใสกำลังดีเลยครับ ใสสวยเลยครับ โอเค นึกว่าปลาเล็ก
ใช่ไหม
นึกว่าปลาเล็ก ที่ตักไหม นึกว่าปลาเล็กตอนแรก โอ้ย มาอีกตัวแล้วครับ นึกว่าปลาเล็กครับ กินเบามากครับ กินสายหย่อนๆครับ อีกแต้มแล้วครับ โอเค ขันแรกมีอาการครับ ขวามือ
รู้แล้วปลานิลกิน
มันกินแบบนี้ หลุดพอดีเลย <laughs> โอ้โห หลุดพอดีเลยครับหลุดในกระชัง โอ้ไซส์ big ๆครับ ก็เลย โอ้แต้มสวยครับ โอเค แล้ว ลูกบิ๊กเตะไม่ใช่เหรอ ต่อไปก็นอน โอ้ย ใส เป้งๆมีแล้วครับโบโบ้เลยโอเค ฝนมืดมาอีกแล้วครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงกว่าครับ คันนั้นไหน คันในขวาสุดอะคันเบสอะเออนั่นแหละ อยู่ไหม อ๋อปลาเล็กเหรอ กดซะปลายคันโน้มเลยอ่ะ ตะเพียนไซส์ก็โอเคครับ ไซส์พอได้ ดึงคันโน้มเลยครับนึกว่าปลาใหญ่ ดิก ไหนเอามาดูดิเหมือนกันเลยอ่ะ โอ้ ชุดเดียวกันเลยครับปลาทู
ชุดเดียวกันเลย
ปลาทูครับ อุ้ยอะไรอ่ะ มันกดอยู่ตั้งนานโอ้ยของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ครับ อย่าเพิ่งหลังมันมาก ของใหญ่เข้าช่วงเย็น มันดึงอยู่สองทีนึกว่าปลาเล็ก อุ้ย
ดำลงดำลง
ของใหญ่ของใหญ่
หวานครับสายหวาน ไม่เป็นไรนะกินเบอร์หนึ่ง
โอ้เบอร์หนึ่งเหรอถ้าตัวนี้เบอร์หนึ่งก็เอาหนืดหน่อยก็ได้
ว้าอยากเห็นตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาที่ตักก่อน
อุ้ย
อุ้ยตัวอะไรอะ
โอ้ยชะโด
เร็วๆเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวลากขึ้นเลยวะลากขึ้นเลยก็ได้
เดี๋ยวมันไอ ปากมันคม เดี๋ยว ดิด
อุ้ย ติดคิว
โอ้ ติดคิวครับ
น่าจะโชว์ปลาเล็ก
ชะโด มันน่าจะได้งับปลาเล็ก เดี๋ยวออกจากไอ้ที่ตักครับ อะไร นินนินนิน
ทำไมหนักจัง
นินเปล่า น่าจะนินแน่
ไม่เห็นหัวเลย นี่
นินนินนิน
เฮ้ยยังไงครับ
เอ้า
อยู่ทาง
<laughs>
โอ้
มันรวบเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน โอ้ย ใส่ครับ สต็อปไว้ก่อน โอเค โอ้ใส่ big เลย
ต่อ
โอ้ ใส่ถือว่าโอเคนะครับกับหมายธรรมชาติครับ ใส่ครึ่งโลได้ครับโอเค
ชุดเดิมครับ
ไว้ใจ
ปิดเลย
ดึงปลายโน้มนึกว่าตัวใหญ่ ไซส์เล็ก ได้เวลากลับแล้วครับฝนมามืดเลย เดี๋ยวเก็บของไม่ทันครับ วันนี้ก็ถือว่า รอดแห้วครับช่วงเช้านึกว่าจะไม่ได้ตัวละ มีน้าๆเขา กางเต็นท์นอนกลางคืนครับ เมื่อกี้ก็นาเจ้าของบ่อ เขามากำชับเรื่องขยะอีกทีครับ ก็คือให้ตกได้ แต่ต้องทำความสะอาดเก็บขยะให้น้าเขา ก็ถือว่าน้าเขา ดีมากครับ น้าบอกว่า ตกไปเลยไม่เป็นไร แต่ขอเรื่องขยะ ให้ทำความสะอาดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ปลานิลก็1 2 3 4 5 6ปลานิล6แต้มครับ มีชะโดผิดคิว มาแต้มหนึ่งครับ ชะโดน่าจะ2โลได้ ชะโดไซส์ ถือว่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ